สำหรับการเริ่มต้นสร้างบ้านขายนะคะครูไซขออนุญาตถามกลับแบบนี้ก่อนว่าเราถนัดอะไรมาก่อน หรือเราเคยทำใน part ไหนที่เกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านจัดสรรมาก่อนหรือไม่ หรือในแวดวงอสังหามาก่อนหรือไม่ เพราะว่าถ้าหากเรารู้ตรงนี้นะเราจะได้เริ่มต้นได้ถูกจุด อาทิเช่น ถ้าเราเคยขายมาบ้างแล้ว หรือเคยเป็นเอเจนต์มาบ้างแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นในเรื่องของการตลาด ในเรื่องของงานก่อสร้าง ในเรื่องของการเงินหรือภาษี ไปเริ่มต้นจากจุดนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลย มือใหม่ใส่กิ๊กเลย ครูทรายแนะนำให้เริ่มต้นสร้างทีละประมาณ สองถึงสาม หลังก่อนจะดีกว่า เพราะเราจะได้มีเวลาเรียนรู้ตกผลึกระดับดีเทลนะในเรื่องของงานก่อสร้างในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ ไม่ว่าจะเจอกับผู้คนต่างๆที่เข้ามาช่วยเราทำโครงการหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งเจอกับลูกค้าเราจะได้ตอบได้ว่าลูกค้าอยากได้อะไร แล้วเราจะนำเสนออะไรให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกเราค่ะ